อาการหลังสุดแกร่งของแมนยูรีวิว Matthij de Ligt ครับ เดอลิกร่างนี้อยู่ในแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แต่ถ้าเราใช้โค้ชชาบี้อลองโซตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็มีโค้ชหลายๆคนนะครับที่ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ โดยเขามาพร้อมกับสไตล์ Build Up นะผมจะเป็นสไตล์ที่จะคอยปักหลักอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะ เดอลิกร่างนี้เป็นร่างการ์ดเขียวการ์ดแรกของเขาของแมนยูนะครับผม ใครที่เป็นสาวกแมนยูนี่ไม่ควรพลาดประการทั้งปวงครับผมตัวนี้ โดยค่าพลังของเขาก็ประมาณนี้เลยครับผมจะโดดเด่นเรื่องของการส่งบอลครับแล้วก็การหม่งบอลอะไรพวกเนี้ยความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมแนะนำให้เอาไปยิงคู่กับสไตล์ The Destroyer นะผมเป็นตัวที่แบบวิ่งเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาแบบไม่ค่อยเร็วอ่ะตัวเนี้ยก็คือแบบ speed ต้นช้าไปหน่อยครับ ส่วน skill นี่ผมว่าให้มาครบเลยครับผมสำหรับกองหลังนะ ความรู้สึกหลังได้เล่นเดอลิกนะผมเป็นตัวที่แบบมีความแข็งแกร่งสูงครับแล้วก็การลูกกลางอากาศนี่ถือว่ารับได้หมดครับ แต่ข้อเสียของเขาจะเป็นเรื่องของความเร็วครับทุกคน แล้วก็แบบความดุดันน้อยไปหน่อยนะ แต่เรื่องการส่งบอลการวางบอลยาวนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับผมสำหรับเดลิกร่างนี้นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับตัวนี้แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปเล่นทีมหลักครับทุกคนสำหรับคนที่แบบสาวกแฟนผีเท่านั้นนะครับผมที่แบบทำ full team นี่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงตัวนี้บอกเลยว่าเอาจัดครับ แต่ถ้าเอาลงเป็นทีมหลักนี่ผมว่ายังไม่ค่อยว่ะเพราะว่าเขาช้าไปหน่อยไปทุกคนมันมีตัวที่ดีกว่านี้ที่แบบเร็วกว่านี้ครับแล้วก็เกมรับดีกว่านี้หน่อยนะใครที่เป็นสาวกผีแดงก็ขอใจคนละทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ